สวัสดีค่ะวันนี้เราเพิ่งเสร็จงานนะคะวันนี้ลูกค้าหนึ่งคนแต่ว่าจะปิดร้านแล้วนะคะวันนี้วันเสาร์ช่วงนี้จะยุ่งนิดนึงนะคะมีลูกค้าบุกแบบไม่ค่อยไอ้นั่นเวลานะคะก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้ดูนะทำงานนะคะทำงานประจำด้วย ว่างานนี้สามารถที่จะเลี้ยงชีพเราได้นะคะคิดว่าจะปิดร้านแล้วนะคะวันนี้ลูกค้า1นคนก็เลยว่าจะปิดร้านแล้วก็จะไปถ่ายคลิปนะคะที่ที่บ้านเอ่าเอ้ยปิดปิดไอ้นี่เสร็ลูก ไม่ดว่าจะปิดร้านแล้วนะคะว่าจะทำฮอตพอตคืนนี้เย็นนี้จะทำฮอตพอตกินกับลูกเดี๋ยวเรามาเก็บห้องกันพ <Okay. S 1> วลูกค้าช่วงนี้จะเงียบนะคะพอดีนวดแก้อาการให้ลูกค้าด้วยนะคะวันนี้นวดแก้อาการก็เลยเนวดหินร้อนให้ลูกค้าด้วยนะคะ ร้อนที่นี้ก็จะทุนี้ก็เปิดร้านนะคะเปิดร้านก็าจะเสร็จเร็วน่อยอะไรแล้วก็ทำคลิปไปด้วยนะคะ อแอมไม่ได้มาช่วยน้องไม่สบายอีกอย่างดีด้วยนะคะเพราะว่าก็อย่างน้อยเราได้พักด้วยนะคะดาได้พักผ่อนด้วยตอนนี้ก็นะ่าเก็บเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรละีลยวปิดลูกค้ามาแก้เส้นนะคะปวดหลัง เอว่าเอ้ยปิดทีด้วยนะลูกเดี๋ยวเามาเก็บของกันนะอยากกินฮอตพอทอยากกินแบบเออหมูกระทะนะคะก็อาจาจะเดี๋ยวจะไปซื้อหมูกระทะมากินเพราะว่ารีแลกซ์ จะมีคลิปหมูกระทะนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูไอ้นี่ก่อนโอเคเราจะทำคลิปคลิป dress to impress ลิซเบย์เ้ยเตรียมตัวกลับบ้านเธอลูก มามีอยากกินหมูกระทะอายุวันสมฮอตพอร์ตเลยเถอะฮะเอว่าเอ้ย s w e e t ฟ f everything l ลูก and then I think we finish now นี่เดี๋ยวไว้ไว้นี่ไว้กินนี่ w e e t off everything sweetly and then come out w e g o n n a g o shop ไปซื้อพอร์ตๆกินนะคะ ไวกระเียณนะคะชาร์จ35ปอนนะคะที่ร้านลูกค้าไวัยเกษียณที่นี่เราจะชาร์จ35ปอนแล้วเขามีมีพาวเวอร์ในการใช้เงินนะคะก็เลยแล้วนวดก็ไม่หนักเกินไปดาก็จะชาร์จ35นะคะที่ร้านนี้ไม่ได้เอาอะไรเยอะ เขาเองเลนะคะเขาวันนี้ปกติวันเสาร์ก็ไม่ค่อยเงียอก็ไม่ค่อยยุ่งนะคะวันเสาร์ที่นี่ไม่ยุ่งนะคะ Get ready, look, we go. I I would like to have some hot pot tonight. So I think we need a few things. ดี๋ยวจะไปซื้อพวกรู้สึกว่าหมูสามชั้นจะมีแล้วนะคะก็เลยว่าจะไปซื้อพวกกุ้งกุ้งปลาหมึกนะคะว่าจะซื้ออื้งปลากุ้งก็มีนี่กุ้งก็มีนะคะอาจจะไปซื้อไก่ Have you sweet of everything? Sweet of everything? Uh, bring your bag, bring your charger. I think mommy finished work now. อาทิตย์นี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนีเ้เดี๋ยวพรุ่งนี้เปิดร้านเหมือนเดิมน,นะคะแต่ไม่มีบุ๊กพรุ่งนี้เปิดแล้วก็สองสามสี่ห้าหกเจ็ดคนแล้ว ส่วนใหญ่ลูกค้าดาจะมาวันปกตินะคะสวัสดีค่ะ everybody <No. S 1> Can you see เห็นไหมลูกเดี๋ยวมันจะตกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ hello everybody today Elizabeth come to work with me Elizabeth come to work with me she b e a good girl So I think tonight uh, today probably up uh, afternoon time we we'll do uh, dress to so impress later. The guy uh, bought uh, some feed and chip shop there. What? They bought some food there so they have course. I day' to like Oh Monday is bank holiday, sweetie. Bank holiday? It's next next Monday is bank holiday don't check do? You need to go school or not? I need to check the calen calendar. Yeah. Current, She's acting so serious. Uh, Whatever. <laughs> yeah. Guys, if you didn't know, I said she's, um, I said, um, um I, this is about you. Um, um, mm. Why is she talking so serious? Why... ว่าแม่แม่โอเคเลยว่าเออมาไม่รักเธออ๋อแบงค์ฮอร์เรดีมันเดย์โซ่โ I think you don't need to go to school on Monday ดีเนาะแต่เดี๋ยวจะเช็คอีกทีหนึ่งนะคะ I will shake again if Elizabeth have to go to school. way you come to work with mommy. Just open the salon and then go back How home. Armpit you armpit stinks. too? Oh, I don't. Yes. But I took a bath Yeah, I take the bath as well. No, too. not No, not, not, not. not <laughs> <laughs> I can still smell from over here, sweetie. Don't say that to on here because it's not nice. I never say that to me. Wow. That's loose, loose. It's not really that oh. It's not nice to say that. Can what happened if I say that to you, to uh, your friend or oh, Elizabeth thing, her auntie thing? Yeah. They're gonna make fun of you so don't say that this is on social media never talk like that to people doesn't lose even i i've been showered i didn't have a bath this morning so this um i need to check where is it march what day February, what day today uh, no don't have bank holiday but how come they say bank holidays hmm what? Mm. no no bank holiday not your school you yes. still so need to go to school You want to have hot pot or not tonight? I, um. I want to have our breakfast. Breakfast is from this morning. Oh, you want uh noodle or I'm Actually, I'm, we not? Actually, so that we don't need to go shopping. Like, guys, she made so much. Hmm? you? Huh? You made so much noodles. Yeah, so you love it. Yeah, what I'm not a fan of is them things. Do you know mm. them like white yeah. like things? Like, no, so uh yeah, them. we not need to go to and the shop. Them like dark green things. Mm. I like the dark green thing with like, me, ma ni, with the like my It's the final door this morning we have. Rude you you you're rude because after I said something and I wasn't finishing saying it. You it's just rude. you just อืมใช่ฉันรู้วิธีฉันรู้วิธีเอ้าเอามือถอดเสื้อถอดเสื้ออืมใช่วีน่านี่ต้องไปช็อปฉันคิดว่าวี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  แต่เราก็ลงคลิปทุกวันเลยอืมเดี๋ยวคลิปนี้เราไปกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าอาจจะเป็น red to impress ถ้าเรามีโอกาสนะคะเพราะว่ามันต้อง set table คือเราจะเล่นเกมไอเนี้ยต้องเสียงต้องเข้าด้วยนะคะถ้าเสียงไม่เข้ามันก็ไม่คือคนอื่นก็ไม่ได้ยินนะคะคือมีช่วงแรก i think is you know when i we start นะคะช่วงแรกนะคะ when we start uh to put uh video in and อะไร e โนว์ซ o วด์ the noise noise sound all the time now we need to make sure all got the sound on it ไม่มีเสียงนะคะตอนแรกคลิปช่วงแรกๆไม่มีเสียงนะคะต้องขออภัยแบบแบบมันมันเป็นสิยงซ่าไปหมดเลยนะคะ Mm. Not a body to mm. So we so yeah we do some more video and then because we need to make sure the style was okay, you know. And she's gonna massage my neck. Mm. It's yeah. like hurting after the back. You gonna massage my back or not? No. Like sit on my back? No. Why? You have to help mommy, you know? No yes okay mm. keep me coming we will see you poppy next next video okay it's gonna be poppy dress to impress video i try to do more edit you know put some more animated if i can just to look better you know at the moment just no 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 time to do it because i'm busy working and too tired to do it and guys i don't and take long time to do it to edit video guys i, mm. I downloaded so, um, mm. duo abc mm -hmm. and it's helped me with my spellings and then reading mm, that's good i don't really like dolingo <laughs> ลง d r e dress to Impress แล้วก็ใช้อิเมจใช้เป็นภาพการ์ตูนร่วมด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆทำไปนะคะเพราะว่าตอนนี้มุง่งมุ่งทำงานหาเงินเพราะว่าลูกค้าเข้านะคะอาทิตย์นี้ลูกค้าเข้าดิสปีก,กเป็นปีสี่ก็เป็น last week อ,อาทิตย์นี้ยุ่งกว่าอาทิตย์ที่แล้วนะคะก็เลยพยายามรับลูกค้าไว้ไม่ได้ลงโฆษณานะคะ that website you know, me website me you me facebook you okay everybody i'll see you again next clip okay hope you enjoy your day oh and guys i don't even know why i downloaded dual yeah thing mm -hmm. like all these books are just like for kids oh that's it's, really it's good. like Can I it's like oh okay Thank you everybody I'll see you again soon ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะบายบาย everybody and guys I'm on the way บ๊ายบาย everybody บายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะดีๆก่อนลูกแล้วก็ปิดให้มัมมีด้วยสวัสดีค่ะโอเคสวัสดีค่ะ <c oughs> ไรดีสวยๆ <c oughs> มาตรงนี้ก็ได้เนี่ยข้างหน้านี่ no. โอเคสวัสดีค่ะบ๊ายบาย